สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสรีไทยรถสวยนะครับวันนี้น้องกาฟิลจะพามาดูในส่วนของเจ้าโตโยต้า อัลติสนะครับบอกเลยว่ามีตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2020 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมเก่าหรือว่าโฉมใหม่นะครับวันนี้น้องกาฟิลก็จะพามาดูนะครับก็พามาอัปเดตแบบคร่าวๆนะครับตัวรถของน้องนะครับก็มี4สาขานะครับตอนนี้หลักๆก็ขายสุราษฎร์กับกรุงเทพนะครับก็สุราษฎร์2สาขากรุงเทพนะครับแล้วก็หนองจอก บุรีรัมย์เนาะก็หลักๆก็ขายกรุงเทพกับสุราษฎร์นะครับตอนนี้ก็โตโยต้าอัลติสนะครับก็จะพามาดูเนาะแบบคร่าวๆนะครับว่าตอนนี้เนาะจอดอยู่มีกี่คันนะครับแล้วก็มีสาขาอื่นๆด้วยนะครับน้องฟิวสามารถดึงได้ทุกสาขานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 339,000 บาทปี 2016 นะครับ16 16 19นะครับ16 19 20 21 22นะครับก็ตอนนี้ก็มีเข้ามานะครับก็เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับเอกสารก็ไม่ยุ่งยากเนาะใครสนใจนะครับอยากออกรถกับน้องกาฟิวสักคันหนึ่งนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0657400689 นะครับ 0657400689 ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนี่ใครสนใจนะครับน้องฟิวมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่เนาะสำหรับโตโยต้าติสสำหรับโตโยต้าที่น้องฟิวบอกนิดนึงนะครับ เครดิตดีนะครับผ่อน4ปีดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59% เท่านั้นนะครับผ่อนปีเดียวเนาะ ผ่อน4ปีนะครับปีแรกเอาไปเลย 1.59 นะครับอันนี้ไฟแนนซ์ไม่ได้ให้นะครับบริษัทให้โดยตรงเลยนะครับเอาไปเลย 1.59 1 ปีนะครับก็ลดดอกเบี้ยไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดน้องฟิวเพิ่มเติมได้นะครับเอกสารก็ไม่ยากเนาะสามารถจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัทโดยตรงได้เลยแล้วก็น้องฟิวมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะครับว่าสภาพรถจะสวยเกรด A ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของ3ตัวนะวันนี้น้องฟิวจะพามาดูในส่วนของ3ตัวนะครับใครดูคลิปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดตามดูคลิปย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้น้องฟิวหน่อยนะครับเดี๋ยวพามาดู3ตัวนะครับเป็น 1.6G 1.8 GR Sport แล้วก็ 1.8 Hybrid นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อน ในส่วนของตัวแรกนะครับก็มาในส่วนของเจ้า Toyota Altis นะครับทุกคนนี่ มาในส่วนของ Toyota Altis นะครับ 1.6G ปี 2019 นะครับราคาเพียง 439,000 บาท 439,000 บาทไฟไม่มีคราบเหลืองนะครับโลโก้โตโยต้ากระจังหน้าสีดำนะครับตัดด้วยโครเมียม รถสีเดิมโรงงานนะครับรถสีขาว สีเดิมโรงงานไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับราคา 439,000 บาทล้อแม็กนะครับสีทูโทนสภาพสวยๆยางเปลี่ยนไม้ใหม่แล้วทั้ง4เส้นนะครับโคมไฟนะครับ ไฟเลี้ยวติดกระจกเครื่อง 1.6G ฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานคาดคิ้วด้านล่างด้วยโครเมียมนะครับด้ามจับตัดลายโครเมียมแบบนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลย นี่ตัดลายโครเมียมแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยเกรดเอแน่นอนนะครับน้ำมัน 95 E20 ใส่ได้นะครับ ด้านหลังนะครับไม่มีคราบเหลือง 1.6G Toyota Altis นะครับ ด้านหลังกว้างขวางใส่สัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนของตัวรถของเรานะครับ นี่ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในมาในส่วนของสีเบจนะครับเบาะหนังไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยนะครับเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถ ช่องเสียบ USB มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านหลังเนาะ ช่องเสียบ USB มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับฝ้าเพดานสีเบจแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับนี่ ภายในนะครับเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับหน้าจอวิทยุพวงมาลัย multifunction นะครับปุ่ม push start นะครับสภาพสวยๆแบบนี้ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับนี่ ราคา 439,000 บาทนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่ คันนี้นะครับปี 2019 นะครับทุกคนสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับกับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่สำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 065 740 0689 เลยนะครับ 065 740 0689 เลยนะครับสำหรับใครที่ มองหาอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูในส่วนของ ตัวอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวอื่นกันบ้างนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ ให้ดูในส่วนของตัวนี้กันหน่อยนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ Toyota Altis นี่ Toyota Altis นะครับตัวนี้ 1.6G ตัวนี้ปี 2016 ราคา 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทกระจังหน้าก็จะเป็น 3 ก้านนะครับปีใหม่ก็จะเป็น 2 ก้านนะครับทุกคนนี่ 379,000 บาทนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของกระจังหน้าเนาะนี่กระจังหน้าจะเป็น 3 ก้านนะครับตัวนี้ปี 2016 ราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ 379,000 บาท นี่ภายในนะครับสีเบจนะครับหน้าจอวิทยุเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับทุกคน ภายในกว้างขวางเนาะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6-7,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยในส่วนของตัวรถนะครับจุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุด ปี 2016 นะครับคันนี้เนาะ นี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอวิทยุนะครับ หรือจะเป็นคันนี้นะครับคันนี้ก็โอ้โหฟิล์มมืดมากนะครับฟิล์มติดในใหม่ทุกบานนะครับนี่คันนี้เนาะ คันนี้ปี 2019 นะครับราคา 439,000 บาทนะครับไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยเนาะไฟตัดหมอกติดตั้งใหม่นะครับทุกคนนี่ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ติดมาใหม่นะครับโคมไฟไม่มีคราบเหลือง สีขาวแบบนี้เลย ล้อแม็กสี two-tone นะครับเครื่อง 1.6G ฟิล์มติดให้ใหม่ทุกบานโอ้โหฟิล์มมืดมากนี่ฟิล์ม 80 นะครับ 80 น่าจะ 80 รอบคันเนาะ นี่สภาพสวยๆนะครับ 80 รอบคันนะครับ ด้านหลังน่าจะประมาณ 60 ไม่ 60 ก็ 80 จุดเซนเซอร์ด้านหลัง 2 จุด 1.6G แบบนี้เลยนะครับ USB มี 2 จุดนะครับ เบาะหนังนะครับสีเบจ เบาะหนังสีเบจ นี่ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยเกียร์ออโต้หน้าจอวิทยุพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่ม push start นะครับ สภาพสวยแบบนี้เลย เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวปีใหม่ๆบ้างนะครับ ปีใหม่ๆบ้างนะครับ คันนี้เนาะ Toyota Altis 1.6G ปี 2020 ไมล์ 80,000 ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท 559,000 บาท ไมล์ 87,000 นะครับ ปี 2020 สีขาว 1.6G โฉมใหม่นะครับทุกคนนี่ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าสีดำล้อแม็กเดิมโรงงาน ขอบ 16 ด้ามจับโครเมียมนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ นี่ โอ้โหโคมไฟท้ายสภาพสวยแบบนี้เลยในส่วนของตัวรถนะครับ ในส่วนของภายในมาในส่วนของเบาะหนังสีดำ เบาะหนังสีดำรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดไม่มีหยุกยุ่ยนะครับ ช่องแอร์ด้านหลัง 2 จุดมีมาแล้วเรียบร้อย เบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาว เบรกมือปกตินะครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดเกียร์ออโต้แบบตรงเนาะ แบบไฟฟ้า ปรับแอร์ออโต้นะครับ หน้าจอวิทยุคอนโซลสีดำเลขไมล์ 87,000 นะครับ สภาพสวยแบบนี้เลยในส่วนของตัวรถ บอกเลยว่านั่งนะครับ ขับขี่ทรงสปอร์ตสุดๆ หรือว่าใครที่กำลังมองหาอยู่เป็นสีเทา ปี 2021 ราคา 569,000 บาท เลขไมล์เพียง 60,000 เลขไมล์เพียง 60,000 นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ 569,000 บาท 1.6G สีเทา ปี 2021 ไมล์ 60,000 นี่กระจังหน้าสีดำตัดด้วยตัวรถสีเทานะครับ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานยางเปลี่ยนมาใหม่แล้ว4เส้น ด้ามจับโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ นี่ โตโยต้าอัลติสโฉมใหม่นะครับทุกคน ภายในกว้างขวางนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในส่วนของภายในเนาะ รถรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับรอยตะเข็บสีขาว รอยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ปรับแอร์ช่องแอร์2จุดนะครับ นี่ ตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้ ปรับแอร์ออโต้นะครับไม่เพียง 60,000 สำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับรถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเจ้า ให้ดูส่วนของเจ้าตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้นะครับนี่ปี19ปี19โฉมใหม่ ปี19โฉมใหม่นะครับตัวนี้ราคา 559,000 บาท นี่โฉมใหม่นะครับเหมือนกันทุกจุดยกเว้นภายในนะครับ เหมือนกันทุกจุดยกเว้นภายในตัวนี้เลยเดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในนะครับจะเป็นสี two-tone นะครับทุกคน ภายในจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลย ภายในสี two-tone แบบนี้เลยช่องแอร์2จุด เบาะสี two-tone แบบนี้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ปรับแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นี่จะเป็นสี two-tone แบบนี้นะในส่วนของปี 19โฉมใหม่ มาดูในส่วนของไฮไลท์2คันนี้กันบ้างไฮไลท์2คันนี้กันบ้างนะครับตัวนี้เป็น 1.6 1.8 Entry เป็นตัวไฮบริด ให้ดูตัวไฮบริดกันบ้างนะครับปี 2020 ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเป็น 1.8 ไฮบริดนะครับในโลโก้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยใครสนใจสามารถติดต่อได้ 0657400689 0657400689 นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย แม็กเดิมๆโรงงานยางเปลี่ยนมาใหม่แล้ว4เส้นเป็นตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันแบบสุดๆประหยัดน้ำมันแบบสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถ นี่ ภายในนะครับเบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาว ด้ามจับโครเมียม นี่ภายในสีดำนะครับเบาะหนังสีดำตัวไฮบริดเป็นรถไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ ด้านหลังเก็บของได้เยอะแยะมากมายเนาะกว้างขวาง ด้านในกว้างขวาง ภายในกว้างขวางนะครับช่องแอร์2จุดเป็นตัวไฮบริดเนาะ นี่เบาะหนังสีดำเกียร์ออโต้นะครับปรับแอร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครสนใจนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของอีกคันหนึ่งบอกเลยว่าแจ่มสุดๆนะครับ บอกเลยว่าวัยรุ่นนะครับทรงสปอร์ตไม่พลาดเลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าวัยรุ่นอย่างเรานะครับก็ต้องจัดตัวนี้เนาะตัวนี้คือเจ้า Toyota Altis 1.8 GR Sport 1.8 GR Sport โอ้โหทุกคน 1.8 GR Sport เป็นรถวัยรุ่นใฝ่ฝันนะครับตัวนี้ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านกว่าทุกคนล้าน คือล้านประมาณล้านกว่าพี่ก็คุ้มไปประมาณ 400,000 4 ถึง 5 แสนอะล้าน1,089,000 บาทป้ายแดงอยู่1,089,000 บาท นะครับ นี่ตัวนี้เนาะปี 2019 ไม่ 60,000 ราคา 608,000 บาท 608,000 บาทนะครับสเกิร์ตทั้งคัน รถสี two-tone สีดำตัดด้วยสีขาวสีขาวมุกนะทุกคนไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟ daylight มีมาแล้วเรียบร้อยไฟตัดหมอกมีมาแล้ว กระจังหน้าสีดำสวยมากนะทุกคนตัวนี้สปอร์ตสุดๆล้อแม็กนะครับสี two-tone แบบนี้เนาะยางแม็กซีดนะครับโคมไฟสีดำฟิล์มติดไม้ใหม่ทุกบานนะครับด้ามจับโครเมียมคาดคิ้วด้านบนโครเมียม จุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับสปอยเลอร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตมีมาแล้วเรียบร้อยสปอยเลอร์มีมาแล้วเรียบร้อย กล้องมองหลังมีมาแล้วเรียบร้อย ภายในกว้างขวาง สภาพรถสวยแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ในส่วนของภายในนะครับนี่พับแขนวางแขนได้ช่องแอร์ด้านหลัง2จุดเบาะหนังสีดำ ปรับเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเกียร์ออโต้ นะครับเบรกมือไฟฟ้าปรับแอร์ออโต้หน้าจอ touch screen พวงมาลัย multifunction ทางซ้ายและขวาเลขไมล์เพียง 60,000 นะครับ สภาพรถสวยสุด สภาพรถสวยสุดนะครับใครสนใจคันนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ 608,000 บาทปี 2019 เป็น 1.8 GR Sport ใครสนใจนะครับติดต่อ 065 740 0689 065 740 0689 นะครับสามารถติดต่อได้คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถติดต่อน้องกับฟิวติดต่อกันเข้ามาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้องฟิวหน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องฟิวนะครับวันนี้น้องฟิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย